เขาเรียกว่าคาบหมูชิ้นใหญ่ดีกว่าเอาหมูก้อนใหญ่ไปโยนให้หมามันกินนะคะขอโทษขออภัย อยู่อย่างหมดรักกอดทะเบียนสมรสมีความสุขจริงเลยแล้วจะทนเพื่ออะไรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาถึงที่ทำงานแล้วพี่น้องขาเนาะข้างนอกคนเยอะนะคะมานั่งคุยอยู่หน้าโรงแรมเลยดอกไม้เริ่มโป่งแล้วนะพี่น้อง แต่ก็ยังหนาวอยู่นะคะ2 วันจากพายุเข้าเบลเยียม ก็เบาบางลงเนาะมีแสงแดดมา2 วันแล้วนะคะมาพูดต่อเลยเนาะผัวฝรั่งรวยดีแต่นอกใจ พี่เขาทนเพื่ออะไรนะคะอันนี้เป็นเหตุผลเนาะพี่เขาก็บอกเลยว่าคำถามนี้มีหลายคนถามไถ่แกเหมือนกันว่านอนกอดทะเบียนสมรสอ่ะ มันมีความสุขจริงเหรอ ที่เห็นผัวไปมีคนอื่น แล้วยังอยู่กับเขาได้เนี่ยมันมีความสุขจริงเหรอแกก็บอกตรงๆนะว่านะคะแรกๆเจ็บปวดมากกว่าจะทำใจได้เนาะ กว่าจะทำใจได้กับชีวิตที่ยอมให้สามีมีความสุขในมุมที่เขาชอบนะคะ มันก็ใช้เวลานานแกแทบเขาเรียกว่าป่วยเลยแหละป่วยเลยแหละ แต่สิ่งที่แกเลือกหนึ่งลูกนะคะสอง สิ่งที่แกได้ ชีวิตแกเมื่อก่อนมาจากจุดที่ไม่มีอะไร เป็นหนี้เป็นสิน ทางครอบครัวพ่อแม่พี่น้องสามีคนนี้ก็ช่วยเคลียร์และจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างและคำพูดของเขาถึงแม้การกระทำที่เขามีผู้หญิงเป็นการทำร้ายน้ำใจนะคะแต่คำพูดของเขา เขาก็บอกว่ารักเสมอเธอเป็นคนดีนะเธอเป็นแม่ของลูกของฉันฉันไม่มีวันทิ้งเธอสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ยาใจให้กับตัวเองนะคะถ้าแกบอกว่า อยู่กันมาเนาะ ตอนที่แกแฟนเริ่มเป็นนะคะลูกก็ยังไม่ทันโตเนาะ แล้วความสุขแล้วก็หัวอกของแม่แล้วก็สิ่งที่ต้องรับผิดชอบทางเมืองไทยแบบหนักๆในใหม่ๆนะคะตรงนั้นเอามาทดแทน แกเครียดจนแกป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเลยแหละนะคะแต่สุดท้ายแล้วแกก็อึดใจว่าเนาะ ถ้าเราจะไปเริ่มต้นใหม่เราจะได้ตรงนี้ไหมนะคะ ถ้าเราไปเริ่มต้นใหม่เราจะเจอคนแบบนี้ไหมอันนี้คือความกลัวไง กับสิ่งที่ อยู่ในมือเขาเรียกว่าตัดจากความรักความเจ็บปวดแต่แลกเปลี่ยนเป็นเงินแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เราขาดครอบครัวขาดไป support ตรงนั้นแทนนะคะเนาะนี่แหละยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนว่าทุกๆคน เขาเรียกว่ามี สิ่งที่ เขามีอยู่ในมือโดยที่เขาไม่ได้บอกเราทุกๆเรื่องนะคะหลายๆคนฟังผิวเผินโอ้ย ฉันไม่ใช่เป็นเมียที่จะมากอดทะเบียนสมรสไม่มีความสุขไม่อยู่หรอกเงินไม่ได้สำคัญชีวิตฉันต้องอยากได้เจอคนที่รักคนที่ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ตัวเองพอใจถามจริงมีสักกี่คนที่ได้แบบนั้นนะคะถามจริงว่าจะมีสักกี่คน ที่ได้แบบ perfect โดยที่ไม่ขัดข้องตัวเองเลยเนี่ยนะคะยายจ๋าเชื่อเลยว่าทุกคู่มีปัญหานะคะแต่มันจะเป็นมุมไหนเนาะมันจะเป็นมุมไหนมันจะมีน้อยมีมาก เท่านั้นเองนะคะอย่างพี่เขาก็เช่นกันถามว่า เวลานะคะเวลาไปเที่ยวด้วยกันนะเวลาเขาก็จะมีทุกปีเนาะแต่ไม่ไปเมืองไทยนะคะมีทุกปีไปเที่ยวยุโรปลูก2คน สามีนะคะจองห้อง เขาเรียกครอบครัวเขาก็อยู่กันปกติเหมือนพี่น้องดูแลความสุขให้กับลูกนะถามว่า พี่แกเล่าให้ลูกฟังไหมพูดถึงไหมความเจ็บปวดที่พ่อทำ แกก็เฉยๆนะคะแกก็บอกว่าไม่ยุ่งก็คือไม่พูดให้กับลูกฟังเหมือนกันคือเขาโตแล้วเขาเห็นเนาะเพราะว่าเป็นเวลาแบบนั้นยาวนานมาแล้วเด็กๆเขาก็มองว่าเนาะป๊าป๊าก็ไม่ได้ทิ้งหม่าม้านี่ทุกอย่างหม่าม้าก็ยังโอเคมีความสุขเหมือนเดิมอันนี้คือสิ่งหนึ่งนะคะเราจะไม่ได้เห็นความ เห็นอกเห็นใจจากลูกเพราะเราเลี้ยงลูกแบบฝรั่งนะพี่เขาก็พูดอย่างนี้นะคะเลี้ยงลูกแบบฝรั่งคือเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องพ่อแม่ทะเลาะกันเราจะไม่เล่าให้ลูกฟังแล้วพี่กับสามีเขาก็ไม่เคยเขาเรียกว่า ทะเลาะกันเสียงดังพี่เขาเป็นคนนิ่งๆพูดน้อยๆเสียงหวานๆนะคะแล้วสามีเขาก็สมมติว่าผู้หญิงเราไม่โวยวาย ฝ่ายชายเขาก็ไม่มีอะไรที่จะมา โวกวากใส่ใช่ไหม ถามว่าทะเลาะไหมทะเลาะนะคะอยู่ในห้องคุยกันถามว่าร้องไห้ไหมร้องไห้นะคะพี่เขาบอกเนาะ เปิดใจเปิดใจ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาเลือกคือคนบางคนเนี่ย เขามีเงินนะคะเขามีสิทธิเลือกนะคะเขาก็พูดในมุมของเขามันก็ไม่ผิด แต่ความรู้สึกเจ็บปวดมันอยู่ที่ฝ่ายหญิง นะคะมันอยู่ที่ฝ่ายเราแต่สุดท้ายพอตกลงปรงใจตัดจากความรักหรือว่าหวงแหนเนาะความรักมันยังมีอยู่เพราะความดีที่ดูแลกันเหมือนเพื่อนคือพ่อของลูกนะคะจนถึงปัจจุบันโอ้จะ30กว่าปีแล้วนะคะ <laughs> เนาะ ก็เหลือความดีที่ดูแลกัน ตัดจากความรักออกใช่ไหม ก็เหลือการหน้าที่ เนาะหน้าที่คำว่าเมียดูแลสามีนะคะหน้าที่ เป็นแม่ที่ดูแลลูกดูแลบ้านดูแลช่องนะคะและสามีเนาะแกก็ทำหน้าที่ที่เป็นสามีที่ดูแลเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการช่วยเหลือทางเมืองไทยอันเนี้ยเพราะเขามีพอที่จะบำรุงบำเรอตรงนี้นะคะมันทำให้ พี่เขาเลือก เคยคิดไหมว่าจะเริ่มต้นใหม่แกบอกเคยคิดนะแต่ไม่กล้า เพราะอะไร กลัวไม่ได้ในส่วนที่เคยได้นี่แหละนะคะ คนเราอ่ะมันอยู่ในหัวใจมันมีอยู่ในใจแหละคนที่ทนแล้วอ่ะทำไมถึงไม่กล้านะคะหลายๆคนทิ้งผัวรวยไปหาสามีธรรมดาธรรมดาแต่มีความสุขขึ้นมาได้ก็มีนะคะเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้จะได้พูดคุยกับเพื่อนมันเป็นเพียงแค่ระบายเป็นเพียงแค่ ได้พูดคุยแล้วโล่งในหัวใจเนาะแต่สิ่งในใจมันอยู่ที่ตัวเองที่จะตัดสินใจนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเราก็มองเหมือนกันถ้าเป็นเราเราอาจจะเลือกเราก็คงต้องเลือกแบบนั้นนะ เพราะอยู่ที่นี่หรือไปไหนไปกับเมียเขาก็ให้เกียรติเมียปกติใช่ไหม ก็เหมือนว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทิ้งกับสามีแล้วขอยืนอยู่คนเดียวถ้ารับผิดชอบตรงนี้ไหวถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็ภูมิใจแต่ส่วนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนเลือกแล้วอย่างพี่เขาก็คือเลือกที่จะอยู่ตรงนี้เพราะสิ่งที่ได้ละหนึ่งถ้าเกิด เราก้าวออกไปเริ่มต้น เราต้องไปทำงานสมบุกสมบันหรือว่าช่วยเริ่มต้นเขาเรียกว่าสร้างชีวิตใหม่มันจะไหวไหมนี่แหละนะคะถึงบอกว่าเหตุผลของแต่ละคนมันแตกต่างก็ทะเบียนสมรสถามว่าเจ็บไหมเจ็บปวดนะคะแต่มันก็ผ่านพ้นตรงนั้นมา มันเป็นช่วงแรกเท่านั้นที่แสนทรมานเหมือนกับเราตั้งใจที่จะเลิกสามี ช่วงจะก้าวนะคิดแล้วคิดอีกร้องไห้แล้วร้องไห้อีกว่าทำไมอะไรถามไถ่ทุกอย่างแต่พอได้ก้าวพ้นออกไปนะคะมันก็เหมือนโยนหินออกจากหัวโยนภาระตัดคนนี้ออกจากหัวใจมันก็ลืมกันไปนะคะแต่ พอพ้นจากการ เจ็บปวดแล้วมันก็อยู่ได้เนาะเขาเรียกว่าอยู่แบบ ทนเหรอ ทนอย่างมีค่าไงเนาะต้องบอกว่าพี่เขาทนอย่างมีค่าเพราะสิ่งที่พี่ได้อันนั้นพี่เอาสิ่งนี้มาแลกกับคำว่ารักนะคะพี่ก็บอกมาตรงๆเนาะ นี่แหละนะคะมันก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะหลายๆคนออก มาบอกกับแกแกก็พูดตรงๆอย่างนี้แหละในความรู้สึก แก่แล้วเข้าวัดเข้าวาอะไรมากมายช่างเขาเถอะ แต่มันเป็นความชินไงชินชาแล้วนะคะแต่เวลาแห่งความสุขหรือว่าเวลามาร่วมครอบครัวถามว่าอยากได้คืนไหม แกก็บอกว่าพูดถึงนะตอนนี้ใช่ไหมความรู้สึกหวงแหนไม่มีแล้วพูดถึงนะ เขาอยู่นี่กับเราก็นี่ก็คือครอบครัวของเรานะ นั่งโต๊ะเย็นกินข้าวร่วมลูกสาวลูกชายเวลาเขาเข้ามาเนาะตอนนี้ก็มีแฟนกันหมดแล้วใช่ไหม มันก็ยังเป็นพ่อแม่ลูกบางวันเขาก็นั่งกินข้าวด้วยบางวันก็ตัวใครตัวมันแล้วแต่สะดวกเฉยๆแล้วจ้าเอ้ยนะคะชีวิตมันไม่แน่นอน หันมารักตัวเองให้มาก และสิ่งสำคัญถ้าเราเลือกแล้วนะเลือกที่จะอยู่ในแบบนี้แล้วเราก็จงภูมิใจนะคะหนึ่ง ยามเจ็บป่วยเขาก็ยังดูสองเรายังเห็นหน้าพ่อแม่ลูกนะคะสามความรู้สึกความดีของเขา มันก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่จูงใจให้กับเรามีพลังวันนี้นะคะสี่เนาะ บางครั้งคิดเหมือนกันถ้าก้าวไปแล้วขาดเขาพี่จะอยู่ยังไง นะ นี่คือความรู้สึกของเจ้าของเรื่องเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วยายจ๋าอยากบอกพี่น้อง FC ทุกๆท่านเลยนะคะที่เข้ามาฟังไม่ว่าเรื่องราวร้ายแรงชีวิตในต่างแดนสารพัดสารเพหลายเรื่องราวเนี่ยลองคิดดูนะคะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราไม่รู้หรอกความรู้สึกของเราคิดง่ายๆตัดง่ายๆ แต่ถ้าเราเจอด้วยตัวเราจริงหรือสัมผัสในเวลานั้นจริงๆมันไม่ใช่ง่ายเลยนะคะอย่างตัวยายจ๋าเองเคยคิดเนาะ เขาเรียกว่าตอนที่เลิกลากับพ่อของลูกทางเมืองไทยกว่าจะก้าวได้นี่ก็น็อกเหมือนกันแต่พอเราตัดได้แล้วมันก็เหมือนโยนหินออกจากหัว คำว่าผัวนะคะเลิกแล้วคือคนอื่น จริงๆอันนี้พูดความรู้สึกของตัวเองนะคะแต่ตอนที่คิดจะเลิกหรือตอนที่ตัดใจเนี่ยตอนที่จะเลือกเนี่ยมันทรมานนะคะพี่น้องขาเรายิ่งอยู่ในเมืองนอกเราต้องนึกถึงแต่ละก้าว ทุกอย่าง นะคะที่อยู่เนาะงานการ นี่คือหัวใจสำคัญนะคะเราไม่ได้ง่ายเลยกับชีวิตในต่างแดนที่จะปุ๊บปั๊บทิ้งแล้วก้าวคว้ากระเป๋าไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะบางคนเก่งกล้าเนาะหาผู้ชายทันทีคว้าปั๊บไปอยู่กับผู้ชายคนนี้ทันทีแต่มันก็ใช่ว่าจะเจอคนดีเลยนะถ้าบุญวาสนาเราไปเจอที่แย่กว่าเก่าอ่ะมันก็มี แต่หลายคนที่ก้าวออกไปแล้วคว้าที่ว่าเลือกที่คว้าที่จะไปอยู่กับผู้ชายเพื่อที่จะก้าวออกจากสามีคนแรกเนาะ แล้วไปเจอคนแย่ก็ก้าวต่อนะอันนี้ก็มีตัวอย่างนะเพื่อนยายจ๋าเองเลยพูดตรงๆนะคะเนาะมันก็ เราล่ะต้องย้อนกลับมาหาเราล่ะเหมือนพี่เขาเนี่ยเราจะกล้าเหรอเราจะเข้มแข็งพอไหม เราจะมีพลังตรงนั้นพอไหมใช่ไหม เราจะมีความสามารถขนาดนั้นไหมใช่ไหมนี่แหละมันเป็นคำถามคาใจมันเป็นสิ่งที่ ทุกคนทน นะแต่สำหรับพี่เขายายจ๋ามองว่า เลือกถูกละ ถ้าเราตัดจากคำว่ารักหรือว่าหวงแหนหึง กันออกไปเนาะก็อยู่อย่าง แค่ในฐานะพ่อกับแม่ทะเบียนสมรสก็คือเราครองสมบัติเขาเรียกว่าคาบหมูชิ้นใหญ่ดีกว่าเอาหมูก้อนใหญ่ไปโยนให้หมามันกินนะคะขอโทษขออภัย <laughs> อันนี้อยากพูดกับพี่เขานะพี่ก็ขำคิดได้ไงวะ <laughs> พี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นพี่คิดแค่ว่าโอเคตรงนี้พี่ก็สบายอยู่แล้วชีวิตพี่แต่ก่อน เราไม่มีอะไรเขาก็มีบุญคุณในส่วนนี้เนาะและปัจจุบันเขาก็ยังทำในสิ่งที่เขาสัญญา นะแต่ <laughs> เรื่องผู้หญิงนี่แก่ปานนี้ก็ไม่เลิกนะคะพี่น้องขาแต่ก็ไม่มีเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างนี้นะคะเนาะนี่ไง <laughs> เนาะคนเราเนี่ยต้องมองนะคะทุกๆคนทนกันคนละแบบบางคนทนดักดานเพราะแค่ว่าไม่มีที่อยู่ไม่มีทางไปฉันอยู่นี่ก็สบายดีไม่ได้อะไรเลยเพียงแค่ตัวเองนะคะนะบางคนอันนั้นน่ะยายจ๋ามองว่าทนทำไมแต่ถ้าเป็นมุมของพี่เขาเนี่ยยายจ๋ามองว่า เราครอง ลาด <laughs> หนึ่งลูกเอาไว้ให้ลูกสักวันเราก็ตายแก่แล้วนะ ข้ามมันไว้เหอะนะสมบัติอะที่มันอยู่ในมือเราอะนะถือมันไว้เถอะดีกว่านะ ถ้า เรายอมเสียสละมานึกถึงที่ว่าฉันต้องการความรักฉันต้องการเธออยู่กับฉัน มากไปนะอดจริงๆนะยายจ๋ามองว่าฝรั่งทิ้งจริงๆนะ นะเพราะในความรู้สึกตรงนั้นมันไม่มีแล้วไงมันไม่มีแล้วไงใช่ไหมแต่ยังมองให้เกียรติเราเพราะพี่เขาไม่เป็นคนโวยวาย นะพี่เขานิ่งร้องไห้น้ำตาตกก็พูดเบาๆเขาก็ปลอบกอดนะคะในมุมคำว่าสามีหน้าที่ เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตรงเนี้ยมาถือไว้ในมือ นะ ครองสมบัติไว้ให้ลูก เงินทองเขาเหลือเยอะจะไปเล็กไปน้อยไปจ่ายไปเสียให้ใครก็ช่างมันเถอะยายจ๋าอย่างน้อย อะไรนะสมบัติก้อนใหญ่ก็ยังอยู่กับพี่แล้วก็เป็นของลูก เป็นของลูกเพราะสามีเขาก็ทำพินัยกรรมให้นะบ้านในส่วนนี้นะเธอเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายเธอไม่ต้องกลัว สมบัติของฉันลงหาเธอและลูกสองคนอยู่แล้วนะคะอันนี้เขาก็พูดยืนยันเพราะพ่อแม่เขาก็ไม่มีแล้วเนาะถือว่าแก่แล้วนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราพูดกันว่าพี่คลองไปเถอะใครจะว่าเรากอดทะเบียนสมรสนั่งเฝ้าสมบัติเป็นสมเฝ้าชับก็สร้างเถอะเพื่อลูกของเรา <laughs> อันนี้พูดแล้วก็ขำกันนะคะดีกว่านะมีหมูอยู่ในตัวดีกว่าเอาหมูไปโยนให้หมากิน <laughs> เนาะถึงแม้จะเป็นกระดูกเล็กน้อยโยนออกไปอย่างที่เขาจะทำแล้วเขาก็ทำได้มาจนปัจนี้เนาะนี่แหละนะคะเนาะขอโทษขออภัยนะคะถ้าพูดไม่ถูกใจใครเนาะวิดีโอนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าทำไมผู้หญิงไทยเราถึงทนนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะอันเนี้ยแต่ละคนเนาะ เราจะตัดสินใจให้กันไม่ได้เลยว่า เขาจะต้องทำยังไงนะคะเพราะสิ่งที่เขาอยู่ในใจถึงแม้จะพูดกับเราใช่ว่าเขาจะพูดทั้งหมดและสุดท้ายแล้วชีวิตของใครก็เป็นของคนนั้นนะคะเนาะถึงแม้เราจะพูดคุยให้รู้สึกดีก็คือแค่เรื่องได้ระบายไม่ใช่เป็นคนเขาเรียกว่าเจ้าชีวิตที่จะไปตัดสินใจให้กับใครนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะพูดจะคุยหรือจะ แนะนำหรือว่าจะตำหนิอะไรเราต้องย้อนนึกถึงตัวเราก่อนว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราแบบนั้นเราจะเลือกแบบไหน ตัวยายจ๋ามองเลยว่าถ้ายายจ๋าเป็นพี่เขา ก็คงจะต้องเลือกเหมือนพี่เขานะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะไปทำงานก่อนพี่น้องขอบคุณทุก กำลังใจนะคะทุกๆคอมเมนต์เนาะ แล้วถ้าคิดยังไงนะคะเขียนคอมเมนต์ไว้ให้ยายจ๋าและเจ้าของเรื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
พอมีแสงแดดดอกไม้เริ่มออกดอกแล้วนะคะเบลเยี่ยมเรา ว้าวอันนี้ หน้าโรงแรมเลยพี่น้องคะ2 วันนี้หลังจากพายุเข้า ดอกไม้บานแล้ว สวยงาม รอชมกันนะคะทางยุโรปของเราเนาะก็จะสวยงามตอนหน้าร้อนนะคะพี่น้องคะ อันนี้ที่ทำงานยายจ๋าเนาะ อีแจ๋วมาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ อีกหน่อยเราก็จะได้ไปดูดอกทิวลิปเนาะ ดอกซากุระบาน มาให้ชมกันนะคะถ้าโควิด บางเบาลงเขาเปิดให้ไปชมไปเที่ยวเนาะ รอชมบรรยากาศช่วง ดอกไม้บานเดี๋ยวจะได้กิน กระเทียมป่าแล้วพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ทำ